สวัสดีครับพี่น้อง้องสวัสดีครับผมเชฟขวิคนเดิมนะเจ้าเจ้าวันนี้มาโชว์เมนูเต็กจิ้มแก้วครับเมนูเป็นบ้านวันนี้ครับกินโชยดูคำใหญ่ใหญ่แก้วแ่บๆงแครับพี่น้องนีครับเชกครับทำสมื่รครับเป็เลยครับเหยบครับเจยวครับเกยียครับโอ้เหยีครับเจครับเจยวแเว ลุยกันเลยเต้นคำทางฝังตรงข้ามครับ

Terima kasih telah menonton! Chào. Được. Được. Click out đi chào. Menu ngay thế nào ครับ?จะซับ.มันเจอ Hmm. Oi. Oh, yes. Ayat di mana? Tama-tama. Bye-bye.